หนูมาทีไรนี่สี่เพลงตลอด
สี่เพลง4,800เพลงละ1,000 กว่าบาท
เพลงละ1,200
นี่กับอะไรอ่ะพี่
ไอออน
โอ้ยไม่ถูก
แล้วบอกบินไปเดียวกัน
เอากล้องไม่ถ่ายมามาเอากัน
ถือหน่อยถือหน่อย หนึ่งสองสามอีกรูปนะคะหนึ่งสอง
ถ่ายไหนลูก
หนึ่งสอง อีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม
ถ่ายแล้ว Kangsom เลยนะคะ เดี๋ยว
ขอถ่ายกับน้อง Kangsom หน่อยนะคะ ติดตามน้อง Kangsom อยู่นะคะกดให้ด้วยตอนนั้น
หนึ่งสองสามอีกทีนะคะ
ขอบคุณนะคะ
น่ารักไหมคะ น่ารักค่ะ อย่าลืมติดตามผลงานด้วยนะคะ
ดูทีวีที่เรา
ค่ะ
ขอเซลฟี่ เออ จ้า ค่ะ
แกเซลฟี่หมู่แป๊บนึง โน่นโน่นโน่น กล้องแม่นม